สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ หลังจากที่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนให้มันเป็นสื่อที่สากลขึ้น แล้วก็หลากหลายในการนำเสนอนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นทำแต่เรื่องการเกษตรนะครับ มันก็บ่สามารถที่สิไปนำเสนอเรื่องอื่นได้ ตอนนี้ก็ทำให้มันเป็นช่องแบบสากลขึ้นนะครับ เป็นนำเสนอได้ทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมนะครับ อันนี้เราก็มาหาบักตาลไปเฮ็ดขนมนะครับ ตอนนี้เราก็หาบักตาลสุกนะครับ ไปกันครับ สวัสดีพี่น้อง วันนี้มาพ้อกันกับสิรวิชญ์ ซาแนล วันนี้เราก็สิมาเบิ่งขนมโบราณนะครับ เป็นขนมโบราณที่อีพ่ออีแม่ อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ดมา สมัยแต่กี้มันเป็นสมัยที่บ่มีอิหยังหลายนะครับ เราก็หาเก็บพืชต่างๆ มาทำขนม บ่ว่าสิเป็นมัน เป็นบักตาล เราก็มาเฮ็ดขนมให้ลูกหลานกิน ยามฤดูกาลทำบุญ ปีนี้ก็สิเข้าพรรษาแล้ว เราก็สิมาเบิ่งวิธีการทำขนมบักตาลโบราณนะครับ สูตรดั้งเดิมบ้านเฮา หมกใส่ใบตอง แล้วก็สิไปถามยายเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำจั่งใด ไปกันครับ ยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายก็สิจ่อมื้อบุญมื้อทานมาแล้วเนาะ สิเข้าพรรษาแล้ว ก็พอดีผมก็มาเห็นคุณยายเพิ่นเฮ็ดขนมบักตาล ก็สูตรโบราณดั้งเดิมเฮาพุ้นละ ที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา แต่ลูกหลานทุกมื้อนี้เฮ็ดกินบ่เป็นดอก มีอย่างเดียวตั้งแต่ไปหาซื้อเอาในร้าน แม่นบ่ยาย
แม่นจ้า
มื้อนี้สิให้ยายมาสาธิตในการเฮ็ดขนมบักตาลให้เบิ่ง ก็สิค่อยเบิ่งไปนำกันครับ เอาคุณยายเว้าสู่ฟังแหน่ มันเป็นจั่งใดขนมบักตาล
ขนมบักตาลก็เฮ็ด คั้น คั้นแล้วก็ไปกรอง กรองแล้วบัดนี้ก็ให้น้ำมันแห้ง จนว่าเซาหยดพุ้นละ แล้วก็ไปคั้นใส่แป้ง คั้นใส่แป้งแล้วบัดนี้ก็น้ำตาลบักพร้าวลงไป อันนี้ก็เอามาใส่ใบตอง หยิบใบตองใส่
ครับก็
แล้วบัดนี้ก็
ไว้แต่เบิ่งตาม
เอาไปนึ่ง
ขั้นตอนนะครับก็
แม่น
คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปนึ่งคือ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะแต่ว่าหังบ่ จักสิแซ่บบ่แซ่บคือพ่อค้าดั้งเดิมเพิ่นแต่โบราณเด้ออันนี้สิทธิ์ของพ่อของแม่ซื่อๆ
อันนี้
เท่านี้ล่ะนี่ก็กำลังสิปอก
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานะครับ
ก็เลยจื่อไว้จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บคือเพิ่นเด้อค่ะ
วิธีการทำขนมบักตาลก็นี่แหละครับ
แกะออกเอา ใส่มันออกพร้อม
ขนมบักตาลนี่ มัน
มันหากินยากเด้
บ่ได้กินง่ายเด้ครับแต่ละ ปีนี่มันมีทีเดียวแต่ว่าหั้ง ถ้า ใจบ่เอา
ถ้า ใจบ่เอาบ่ได้กิน
เฮ็ดบ่ได้เด้อครับขนมบักตาลบ่คือขนมแนวอื่น ขนมบักตาลนี่มันต้องใช้เวลา ไปกรองอีกแม่นบ่ยาย
แม่นกองซะก่อน
อันนี้คือขั้นตอนการเรา
คั้นเขาก็กองใส่ผ้าขาวอีกตัว
เอา บักตาลมาล้าง แล้วก็มาแกะเปลือก แกะเปลือกแล้วมันก็สิ
มีนวลแดง
มาเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ
เพิ่นเบิ่ง
เป็นลักษณะจั่งซี้บัดนี้ก็สิไปคั้นเอา
คั้นเอาน้ำ
น้ำเอาแป้งมันนะครับ
แม่น
คั้นเอาน้ำใส่ผ้าติ
ภาคไปภาคก็เป็นคั้นใส่ผ้ากองใส่ผ้าขาว
คั้นให้มัน
คั้น
เหลือตั้งแต่ เนื้อ
ตะแกนเนื้อมันตะแกนนั้นน่ะ
เหลือแต่เนื้อบัดนี้ก็สิเอาไปกองใส่ผ้าขาวเป็นคืนพุ่นแม่นบ่นี่ คือ
แม่นบ่คืนก็ได้ว่าแต่เฮ็ดแต่เช้าเฮ็ดเช้าส่ำนี้บ่พอคืน
โอ้บ่คืนก็ได้ ตอนประมาณ
ประมาณ 2 บ่าย
บ่ายก็สิเฮ็ดได้
2บ่าย 3เฮ็ดได้
เพราะว่ามื้ออื่นมันก็สิเป็นมื้อบุญแล้วเนาะ ก็
จ้า
ประเพณีบ้านเราก็เฮ็ดบุญ ก็หา
เนื้อแปลกๆไป
ห่อขนมข้าวต้มมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อโฮม
กันนะ
อื่นก็เป็นบุญเข้าพรรษานะครับก็ คอยติดตามไปทีละขั้นตอนนะครับ นะครับตอนนี้ก็
อันนี้กำลังสิเป็นคัน
เป็นการ ล้างน้ำ แล้วก็เอาน้ำใส่ เพื่อจะได้คั้น มันบ่เป็นหยังดอกมันเป็นอันนั้นธรรมชาติซื่อๆดอกยาย
มาเอาดากมันออกดิมันเป็นจังบอกหึงผัดนะ
โอ้มันหืนน้ำดากมันบ่โอ้นี่แหละครับคือสูตร
มันหึงน้ำก้นมัน
ของผู้เฒ่าโบราณ
โบราณดั้งเดิม
บางเที่ยเด็กน้อยเกิดใหม่เขาก็บ่รู้จักนี่แหละ ก็ ศึกษาตามผู้เฒ่าเพิ่น เพื่อ มื้อหน้า ผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยู่ก็สิได้เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน ต่อไป
ขายข้างหน้าติ
โอ้ยรับไปดีแล้วพญายติงเล่งติง
ไปถามหาแล้วเจอ
เราอิหยังก็ขอนแก่นนะ
ขอนแก่นแดนอีสาน
เออนั่นนะเพลงนั้นม่วนคักเด้ นี่นะครับอันเฮาสิเอาเส้นคืนออกนะครับเส้นคืนมันจะอยู่ กลางๆนั่นๆเห็นบ่นั่นเนี่ย
โอ้เนี่ย
แม่นครับนี่
โอ้ย
นี่เอานี่อันหมูดำๆนี่แม่นเบิดเด้นี่
ดึงบ่ได้บัดนี้มือยายอ่ะ
เอาวางนี่คือเอาออกเบิดเลยนี่
นี่นะเส้นนี่นะแป๋วกูดึงบ่ได้
เนี่ยเส้นนี้ดำๆเนี่ยนี่คือเส้นคืนครับ นั่นนี่อันนึง
มันเอาออกบ่ได้แม่
นั่นละ มีดแล้วมีดปาด
เอามีดปาดเขาบอกเอาเห็นว่าเขาเอามีดปาดเอามีดปาดแป๋ว
นั่นละ นี่คือเส้นคืนมันนะครับ
โอ้เส้นคืนผม
กับอันเอาอยู่ก้นมันออกให้มันเบิดนะครับมันสิบ่ คืนบ่ขม ถ้าขมคืนก็แม่นอกหักนั่นละ เส้นดำเส้น มันคืน มันจะอยู่ช่วงกลาง
มันคืนมันขม
ครับนี่ ดึงออกให้มันเบิดนะครับ เอาดึงคุณยายดึง จวดจวด
จวด
เอานะครับบัดนี้เอาเส้นขมออกแล้ววันนี้ก็ย้ายเราก็สิ
บ่ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเอ้ยยายก็เฒ่าแล้ว
นั่นกับเฮ็ดสูตรโบราณครับโบราณก็บ่มีถุงมือใส่ดอก
สูตรโบราณ
แต่นี่ล่ะ
สูตรโบราณผู้เฒ่า
เอาเส้นขมออกแล้วก็สิคั้นยองน้ำมันได้บัด
ค่ะ
ยองเอาเนื้อบักตาล แล้วก็สิใส่ กองผ้าขาวไว้ จังสิ ได้มาเฮ็ด
มันหมดน้ำย่อยพุ่นตอนบ่ายๆพุ่นน่ะ
พุ่นละตอน ครับตอนบ่ายๆก็จังสิมาเฮ็ดต่อ
จังสิเฮ็ดได้เฮ็ดต่อจังสิได้คั้นใส่แป้งอีก
ตอนนี้ในขั้นตอนในการคั้นเอาเนื้อบักตาล
คั้นเอาน้ำ คั้นเอาเนื้อมันค่ะ
นี่ครับ คือขนมโบราณหากินยากครับ
ฝ
ทำใดซ้ำหนึ่งกินบ่
ากฝังไว้ให้ลูกให้หลานนะบ่เฮ็ดกะอัน จังไหนล่ะบักตาลมันก็หลายเสียดายนะจ้า ยายก็เสียดายหลายก็เลยเอามาคั้นซะ <laughs> คั้นผู้
ตาว่าผู้ใดอันอยาก
ได้บายค่ะ
มาเอาไปใบเขาก็มาเอาเด้อมันหลายว่าซั่น แต่ว่าหั่งมันหล่นลงแล้ว
ให้ตานะมาผากนะแล้วยังก้มเบาหลายตัว
มันหล่นมาแล้วบัดนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิเป็นแนวกินอีกอย่างหนึ่งเลยถ้ามันออกหนอมาแม่นบ่ยาย
ตุบตับตุบตับอยู่ ออกนอมาก็กินเจ้าล่ะจ้า
ออกหนอมาก็กินเจ้าอีกโอ้ยแซ่บ
บาดนี้ก็ต้นน้อยมันขึ้นก็ไปตัดอัน
ตัดยอด
ตัดยอดมักแกะตัดกะนั่นมาแกงตัดหยังก็
เอาบัดนี้ขั้นตอนในการเฮ็ดเอาแป้ง
มันอยู่นี่หลายอยู่ดินั่น
ก็สิเอาอัน
เนี่ยนวล
ผ้าเขียวมากองเพราะว่าเป็นเส้นเป็นหยัง
เดี๋ยวล้าง
มันก็จังสิ
มันหลุดน้ำมาล้างมันหลายๆก็บ่เป็นหยัง
ออก ตากับยายเพิ่น เฮ็ดซอยกันเพราะว่าเพิ่น อาชีพหลักเพิ่น เฮ็ดขนมขาย
ใช้
นะครับขี้เหงื่อกับไอ้เส้นกับหยังมันก็สิได้อยู่ผ้าเขียว
มันละเอียดบ่ฮะ
มันจะไปบีบได้บีบ
บ่ต้องบีบเอาอีก
เอาตัวนี้เทลงนี่
บัดนี้เอา จับซอยกันจับซอยกัน นะครับการกรองเอา มันสิบ่มีเส้น
เทสูงๆนะ
มันสิบ่มีเส้นบักตาลลงไปนะครับเอากรองเอา กรองเอาน้ำ โอ้ล้นหม้อเอาล้นคุ
ล้นกระซ้ำมันสิย่อยออกดอก
บัดนี้ก็สิมาตุ้มเอาผ้า
เอาผ้ามามัดโอ้
มัดเลย
เอาเสียก
ถูก
มัดเรา
มามัด
ต้องครับบาดเนี่ย
ไปเขียน
นั่นละ
ไปจบ
จับ
บัดนี้ก็สิเอาไปห้อยไว้โดนปานใดยายบัดนี้
โดนพุ่นเอา 2-3 โมงแลงพุ่นน่ะ
เดี๋ยวจัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ก็ น้ำมันสิ ออกเบิดนะครับบัดนี้ มันสิเหลือแต่เนื้อบักตาลเราก็
เหลือแต่เนื้อบักตาล
สามารถเอาไปเก็บในตู้เย็นไว้ได้ เพื่อว่า อยากเฮ็ดยามใดก็จั่งเอามาเฮ็ดโอ้ยล้นยาย
ล้นก็ซ้ำหัวมันน้ำซื่อ
มันสิได้เฮ็ดกินยามใดก็เฮ็ดได้นะครับเราไปใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าหั้นใส่เทื่อละน้อย โอเคครับเดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งสูตรตอนยายเพิ่นสิมา
กินขนมบักตาล เฮ็ด
เฮ็ดไอ้ช่วง ห่ออีกเทื่อนึงนะครับ ขั้นตอนตอนนี้ก็ให้น้ำมันไหลออกนะครับก็สิกรองเอาแต่เนื้อบักตาล ใส่ตู้เย็นใส่ถุงเก็บตู้เย็นไว้ได้ใส่เทื่อละเล็กละน้อยไปนะครับอยากเฮ็ดหลายก็เอาหลายอยากเฮ็ดน้อยก็เฮ็ดน้อย หีดน้ำออกแล้วมันสิเหลือเท่านี้ละพี่น้องเหลือแต่เนื้อบักตาลบัดนี้ ยังเสียวไปเฮ็ดใส่แป้งใส่ น้ำตาล